โอกาสทองของตราสารหนี้โลก SIGNATURE GINCOME จ่ายกระแสเงินสดสม่ำเสมอทุกเดือน ตอนนี้ตราสารหนี้โลกยังคงเป็นดาวเด่นต่อการลงทุน อัตราผลตอบแทนหรือ yield อยู่ในระดับสูงสุดในรอบหลายปีเมื่อเทียบกับในอดีต และนี่คือช่วงเวลาทองของนักลงทุนที่มองหาผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ทั่วโลกกำลังเข้าสู่วัฏจักรดอกเบี้ยขาลง จากการที่ธนาคารกลางเริ่มผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน ซึ่งจะเป็นปัจจัยบวกโดยตรงต่อการลงทุนในตราสารหนี้ พอเมื่อดอกเบี้ยลดลงโดยปกติแล้วราคาตราสารหนี้จะปรับขึ้น สำหรับนักลงทุนที่สนใจได้รับกระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ต่อปีในสกุลเงิน ยู เอส ดี ขอแนะนำกองทุน SIGNATURE GINCOME ลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพดีทั่วโลก ปรับพอร์ตแบบ Dynamic เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาวะตลาด ปัจจุบันมีอันดับเครดิตเรตติ้งที่ Triple B และอัตราผลตอบแทนจนถึงวันครบกำหนดสูงถึง ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีอายุเฉลี่ยของตราสารหนี้ที่ สี่จุดสี่สอง ปี ตั้งแต่ต้นปีกองทุนหลักสร้างผลตอบแทนได้ถึง เจ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในไทยได้จ่ายกระแสเงินสดผ่านทาง Auto Redemption ต่อเนื่องทุกเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม รวมแล้วประมาณถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณกำลังมองหากระแสเงินสดที่มั่นคง กองทุน SIGNATURE GINCOME คือคำตอบของพอร์ตการลงทุนที่ยั่งยืนในยุคนี้